สวัสดีครับ ผมพี่กรณ์ CP จากช่อง Cool Innovation Plus ผมจะมาย่อยเรื่องยากๆทางวิศวกรรมระบบปรับอากาศนะครับ ให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ ทำไมต้องรู้เรื่องระบบปรับอากาศ อย่างช่วงที่ผ่านมาไม่นานนี้ครับ เราก็จะได้ทราบเรื่องของปัญหาโควิดมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ 2-3 ปีก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ วันที่บันทึกเนี่ยก็ประมาณวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 นะครับ ตอนนี้ ที่ประเทศไทยของเรานะครับ มีผู้ติดเชื้อสะสมโควิดสายพันธุ์ JN1 นะครับ สูงถึง 53,597 รายในสัปดาห์เดียว นะครับ องค์การเภสัชต้องเร่งผลิตยา นะครับ มากกว่า 50,000 เม็ดเพื่อจะกระจายให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ทำให้พวกเราทุกคนกลับมาตระหนักอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความสำคัญที่เคยมองข้ามว่าระบบปรับอากาศที่ดี มีผลต่อสุขภาพของทุกคนนะครับในอาคาร ระบบ HVAC นะครับไม่ใช่เรื่องของความเย็น แต่เป็นปัจจัยสำคัญในการควบคุมคุณภาพอากาศภายในอาคารที่มีบทบาทต่อสุขภาพ พลังงาน และก็บริการ อยากย้ำอีกครั้งนะครับว่าขณะนี้ปัจจุบัน โควิดระบาด ผู้ป่วยล่าสุดสะสมกว่า 53,000 รายนะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลก็เร่งการผลิตยานะครับ โอเค ต่อมาในส่วนของสุขภาพมีความสัมพันธ์กับอากาศสะอาดอย่างไรนะครับ แล้วก็จะหยุดการแพร่ระบาดของโรคที่ติดต่อทางอากาศได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าเชื้อไวรัสซาร์หรือซาร์โควิด 2 เนี่ย มันสามารถอยู่ในอากาศได้นะครับ ล่องลอยอยู่กับในอากาศได้ยาวนานนะครับ ไม่ว่าเราจะไอจามพูดนะครับ ก็จะเกิดฝอยละอองเล็กๆ ตัวนี้ก็จะอยู่ใน อากาศลอยมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในพื้นที่ที่ปิด หรือว่าระบบปรับอากาศแบบปิด ไม่มีการเติมอากาศ ไม่มีการกรองอากาศนะครับ ไม่มีการหมุนเวียนที่ดีนะครับ หรือการกรองอากาศที่ดีมากเพียงพอนะครับ ก็จะเป็นแหล่งหนึ่งที่เป็นแหล่งสะสม แล้วก็แพร่เชื้อโดยที่เราไม่รู้ตัว อย่างเช่น ลงมาออฟฟิศนะครับ ทำไม ไปออฟฟิศกลับมาบ้านนะครับ ทุกวันแต่จู่ๆเรากลับติดเชื้อโควิดนะครับ บางทีระบบปรับอากาศของที่สำนักงานเรา องค์กรเรา ออฟฟิศเรา อาจจะไม่มีการเติมอากาศ อาจจะไม่มีการกรองอากาศที่ดีนะครับ ก็เป็นความเสี่ยงนะครับ ในส่วนของ การควบคุมความชื้นนะครับ ความชื้นสัมพัทธ์โดยทั่วไปนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 40-60% จะช่วยลดอัตราการแพร่กระจายของไวรัสได้ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียต่างๆ จะเติบโตค่อนข้างน้อย ส่วนการกรองนะครับ ก็ต้องใช้การกรองระดับ HEPA filter นะครับ MERV 13 ขึ้นไปนะครับ จริงๆแล้ว ตัว HEPA filter เนี่ยมันจะเป็น MERV 17 18 นะครับ เอกสารผิดนิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกรองอนุภาคขนาดเล็กมากกว่า PM 0.3 ได้มากกว่า 99% นะครับ แล้วที่สำคัญกรณีนี้เน้นเลยนะครับ เรื่องของการเติม Fresh Air และการปรับ อากาศนะครับ ปรับ Air Change Rate อย่างเหมาะสม เพื่อลดการติดเชื้อทางอากาศ เขาเรียกว่า airborne infection นะครับ บทสรุปก็คือระบบ HVAC ที่ดีก็เหมือนกำแพงแรกของการป้องกันเชื้อโรคในอาคารนะครับ ในอากาศของเรา พลังงาน ให้ใช้อย่างฉลาดและประหยัดได้จริงนะครับ ดังนั้นการเลือกเครื่องปรับอากาศอย่างแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องดูคือค่า EER หรือค่า SEER นะครับ ที่สูงเพื่อลดการสูญเสียพลังงาน ER ก็คือ ค่าประหยัดพลังงานนะครับ Efficiency Energy Ratio นะครับ ส่วน SER คือ Season Efficiency Energy Ratio ก็คือจะเทียบกับฤดูกาลต่างๆนะครับ ตลอดปี ก็คือค่ายิ่งสูงยิ่งประหยัดนะครับ เวลาเลือก ต่อมาการติดตั้ง ระบบควบคุม DDC และ PLC ช่วยปรับรอบพัดลม ปั๊ม น้ำ และระบบชิลเลอร์ทำงานแบบอัตโนมัติ และตอบสนองตามความต้องการของระบบนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าระบบต้องการแค่ 70% ระบบ DC หรือ PLC ก็ให้มันทำงาน ในเปอร์เซ็นต์นั้นๆ ตาม demand นะครับ ไม่ต้อง over demand มันก็จะประหยัด นะครับ ที่สำคัญหลังจากที่เราเลือกได้ดีแล้ว ติดตั้งที่ดีแล้วนะครับ การทำ preventive maintenance จะช่วยให้ระบบของท่านเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่กินไฟเกินความจำเป็น นะครับ เหมือนกับดูแลเขาเนี่ยให้สภาพใหม่ตลอดเวลาเหมือนวันแรกที่ติดตั้งนะครับ กรณีศึกษาอย่างหนึ่งก็คือ จากผลวิจัยนะครับบอกว่าโรงพยาบาลขนาดกลางในกรุงเทพลดค่าสาธารณูปโภคได้มากกว่า 15% ภายใน 6 เดือนนะครับ หลังจากการปรับปรุงระบบ HVAC และติดตั้งเซ็นเซอร์ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น คือมันไม่ใช่แบบแค่ติดตั้งแค่เซ็นเซอร์นะหมายความว่าติดตั้งเซ็นเซอร์แล้วเอาไปควบคุม PLC ควบคุม DC อาจจะมีระบบรองรับในอนาคตเช่น SCADA หรือ IoT ด้วยนะครับ ควบคุมควบคู่กับพฤติกรรมด้วยจะทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ ระบบที่ดีนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่างานบริการ ถ้ากับระบบที่ดีต้องอะไรดูแลง่าย ระบบ HVAC ที่ออกแบบมาอย่างดีนะครับ ไม่ใช่ ดีแค่ออกแบบอย่างเดียวจำเป็นต้องใช้งานได้ยาวนาน คงทน สามารถตรวจสอบบำรุงรักษาและเปลี่ยนอะไหล่ได้ง่าย ช่วยลด downtime และลดความเสี่ยงในการปิด ระบบนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอาคารก็ลดการปิดอาคาร ลดการปิดพื้นที่ใช้งาน ถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็คือลด breakdown เพราะระบบ chiller ถ้าเกิดปัญหา breakdown ขึ้นมา ก็อาจจะผลกระทบกับไลน์ผลิตไม่สามารถผลิต สินค้าได้ เนื่องจากว่าอุณหภูมิความชื้นไม่เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องจักรนั้นๆ ดังนั้น ต้องมีการตรวจสอบที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็น pressure sensor pressure gauge temp sensor หรือการตรวจสอบ access door ก็ด้วยนะครับ บางที เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยและกันบางทีเราช่าง ไป maintenance ไปเปิดประตู AHU นะครับ ถ้าเป็นพัดลมขนาดใหญ่อาจจะดูดคนเข้าไปนะครับ เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตได้ก็จำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ เป็น limit switch access door นะครับ ป้องกันตรงนี้ ส่วนการทำความสะอาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอยล์พัดลม และฟิลเตอร์ ผู้ออกแบบก็ ต้อง ออกแบบให้สามารถเข้าถึงได้ง่าย เปลี่ยนได้ง่าย ตรวจสอบได้ง่าย ในการติดตั้งก็เหมือนกันนะครับ ต้องเตรียมพื้นที่ เตรียมสถานที่ให้พร้อมนะครับ เพื่อให้ เข้าถึงได้ง่ายทำง่าย ต่อมาต้องมีคู่มือและก็ as built drawing ประกอบการซ่อมบำรุง แล้วก็ควรจะอัปเดตทุกครั้งนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ผมเห็นหลาย ๆ อาคารหลาย ๆ สถานที่หลังจากส่งมอบงานไปแล้วนะครับ คู่มือหายแบบหายพอ ช่างนะครับ ช่างข้างนอกที่ไม่ใช่ช่างอาคาร จะเข้าไปดูแลระบบของท่านก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้เต็มที่เนื่องจากว่าไม่มีคู่มือไม่มีแบบนะครับ ดังนั้นวิศวกรรมที่ดีคือการออกแบบเพื่อการดูแลรักษาในอนาคตครับ หากเราจะ มองว่า ระบบ HVAC คือกลไกสำคัญของชีวิตคนเมืองไหมนะครับ ผมมองว่าน่าจะใช่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีบ้านไหนเลยนะครับที่ ไม่มีเครื่องปรับอากาศในบ้านนะครับ ดังนั้นในยุคที่โรคระบาดเกิดซ้ำเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก ระบบ HVAC คือระบบ Infrastructure ที่เปลี่ยนชีวิตคนนะครับ โดยไม่รู้ตัว ดังนั้น อาคารที่ไม่มีการเติมอากาศบริสุทธิ์เข้าไป ไม่มีการควบคุมที่ดี ไม่มีการกรองอากาศที่ดีนะครับ ก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาด และสร้างโรคติดต่อ อาจจะเป็นโรคเรื้อรังนะครับ อย่างเช่นภูมิแพ้ โรคทางเดินหายใจ ถ้าเกิดว่าอาคารนั้นๆ ไม่มีการเติมอากาศหรือความชื้นสูงนะครับ ท่านก็มีความเสี่ยงนะครับ เสี่ยงมากๆในการจะเป็นภูมิแพ้นะครับ เราสังเกตง่ายๆบางทีในอาคารในออฟฟิศเราในสถานประกอบการนะครับ ถ้ามีเชื้อรา อยู่ที่เฟอร์นิเจอร์นะครับอยู่ที่ฝ้าอะไรเงี้ยแปลว่าอาคารของท่านเนี่ยน่าจะมีละความชื้นสูงไปละท่านอาจจะต้อง เอาเครื่องวัดความชื้นนะครับที่เชื่อถือได้หน่อยไปวัดว่าความชื้นมันเกิน 60% หรือเปล่าถ้ามันความชื้นสูง ติดต่อกันนานๆนะครับก็จะเกิดในเรื่องของเชื้อรานะครับ แล้วก็จะเป็นภูมิแพ้ได้นะครับอันนี้อันตราย นะครับต่อมาในเรื่องของความท้าทายแล้วเราจะทำอย่างไรให้ระบบ HVAC มีคุณภาพ และราคาที่จับต้องได้ นะครับส่วน เราจะฝึกช่าง และวิศวกรของเราให้เข้าใจเชิงระบบได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นความท้าทายนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทผมเองหรือว่า สมาคมปรับอากาศนะครับก็ทุกคนก็ ช่วยกันนะครับให้ความรู้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าอยากปรึกษาเรื่องอะไรเกี่ยวกับระบบ HVAC ก็สอบถามพวกเราได้นะครับ จากวิศวกรสู่ผู้ดูแลคุณภาพชีวิต ในสายอาชีพของระบบ HVAC เนี่ยมันไม่ใช่ แค่การดูแลแอร์ซ่อมแอร์นะครับแต่มันคือการออกแบบการควบคุมการบริหาร การบำรุงรักษาระบบที่มีผลต่อคนจำนวนมากทุกการตัดสินใจเกี่ยวกับการควบคุมลมความเย็นและพลังงาน มีผลโดยตรงต่อ คุณภาพชีวิตของใครของเราของพวกเรานะครับ มีผลโดยตรงต่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะครับและที่สำคัญในการตัดสินใจ ติดตั้งนะครับหรือบำรุงรักษาทุกอย่างเนี่ยก็เป็นต้นทุนขององค์กรดังนั้นถ้าอากาศดีเราเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ตัวนะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่อากาศแย่เราจะจดจำนะครับสิ่งนี้ไปตลอดชีวิตนะครับ เราจะรู้เรื่องระบบ HVAC ไปเพื่ออะไรนะครับ ระบบ HVAC ก็คือ Heating Ventilation Air Conditioning ก็คือการทำความร้อนการระบายอากาศ การปรับอุณหภูมินะครับการควบคุมอุณหภูมิควบคุมอากาศแล้วกันนะครับเราควรจะรู้สิ่งนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าอากาศที่มีคุณภาพที่ดีเนี่ยคืออะไรนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจว่า อะไร ควรอยู่ในอากาศและอะไร ที่ไม่ควรอยู่ในอากาศและที่สำคัญที่สุดนะครับอะไรที่ไม่ควรปล่อยให้ผ่านเข้ามาในปอดของเราจากอากาศที่เราหายใจเข้าไปนะครับ เพื่อเข้าใจว่าคุณภาพอากาศนะครับไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่เป็นเรื่องจำเป็นนะครับการออกแบบระบบที่ช่วยลด การ ติดเชื้อโรค ที่ แพร่อยู่ในอากาศและ การออกแบบเพื่อการลดพลังงานการออกแบบเพื่อการรองรับการดูแลในอนาคตเป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อเป็นฟังเฟืองหนึ่งนะครับของเมืองของเรานะครับที่จะได้ปลอดภัย ยั่งยืนแล้วก็ประหยัดดังนั้นสรุปเลยนะครับเราทุกคนควรจะรู้เรื่องระบบ HVAC นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบในเรื่องของทำไมเราต้องรู้ระบบ ปรับอากาศนะครับก็พบกันใหม่นะครับผมพี่กร CP จากช่อง Cool Innovation Plus เราสามารถพบกันได้บนแบบฟอร์มของ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับถ้า เพื่อนๆนะครับหรือผู้ที่สนใจตรงไหน มีคอมเมนต์มีข้อสงสัยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับหรือสแกน QR Code ผ่าน Line Official สแกน QR Code อีเมลนะครับทักทายมานะครับหรือว่าสอบถามมาพวกเราทีมงาน CP ยินดีที่จะตอบพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหรือคลิปถัดไปสวัสดีครับ